สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ คนโสดค่ะ ภาพรวมเดือน กันยายนค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มกันเลยค่ะที่คนโสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ สนับสนุนติดตาม ขอบคุณกับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เรื่องราว สิบสอง ราศีกันนะคะ มีความสุขกายใจแข็งแรงทุกท่านค่ะ คนโสดค่ะ คนโสดค่ะ นะ ความขยันค่ะ ที่ไขว่คว้า จะสำเร็จก็ต้องลงมือทำนะคะ ความฝันเป็นเพียงนามธรรมนะ ขยันต่อไปค่ะ อะไรที่สำเร็จบ้าง นะยังไม่สำเร็จ ในเรื่องความรัก เตรียมพร้อมกับโอกาสที่จะเข้ามานะคะ หญิงชายในฝันไม่มีหรอกนะคะ เตรียมพร้อมกับโอกาสที่จะมาถึง สิ่งที่สมบูรณ์แบบนะ ไม่มีหรอกค่ะ มันคงแล้วกับการเตรียมพร้อม เอ นะ ไม่พร้อมค่ะ ขัดแย้งค่ะ กับกลุ่ม นะ กลุ่มเพื่อนร่วมงานค่ะ เกิดการแข่งขัน แข่งขันค่ะ เออ ฟ้าผ่าเปรี้ยงความหวังพังทลายนะคะ นะ เพื่อนร่วมงานค่ะ เกี่ยวข้องกับบริวาร จบสิ้นไปแล้วค่ะ คนโสด สิ่งเก่าๆ เป็นบุคคลในตำนานนะคะ ตำนานไม่คงอยู่ เอ้ย นะ ชื่อเสียงไม่คงอยู่นะคะ ตำนานคงทนค่ะ การงานนี่ก็ เคย ทำการงานที่ ลาภผล ก็ทำให้ชีวิตได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยง นะคะ อลหม่านบ้านหลังนี้ เลือดลมแข็งขันขยัน นะ เกิดแล้วก็ดับ เออ ดับแล้วเกิดใหม่ค่ะนะ ความมั่นคงปรากฏค่ะ เป็นบุคคลในตำนานนะ มีชื่อเสียงอยู่นะคะ ได้บริหารการงานอร่วยแล้วค่ะเป็นเศรษฐีนะ ลาภผลในรอบ เจ็ดปีเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดกรกฎาคมยาวไปเจ็ดปีเต็ม นะ ได้บริหารการงานนี้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะรวยค่ะเป็นมหาเศรษฐี การงานนี้ก็ได้ ทำการค้าเก่งไม่พอค่ะบวกเฮงค่ะการงานนี้ร่ำรวย เป็นผู้นำนักปกครองนะคะ สอบการแข่งขันนี่ก็ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการนะดำเนินชีวิต ด้วย สมองดีนะเลือดลมแข็งขันขยันดีนะคะก็ได้พบกับ การลงทุนการค้าอันนี้เกี่ยวข้องกับ สุขภาพดีแข็งแรงนะบุก ขารวยอันนี้ก็ได้การเงินจาก ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น อันนี้ก็ได้พบกับ การบริหาร ด้วยความมุ่งมั่น กล้าหาญ อังคารครูท่านทักไว้นะคะครูท่านทักไว้ว่า ชื่อเสียงไม่คงอยู่นะการงานเนี่ย ตำนานคงทนบริหารมั่นคงต่อไปเกี่ยวข้องกับนำสิ่งเก่ามาทำให้ทันสมัยใหม่ เป็นนักต่อสู้ชีวิตนะร่างกายกำยำแข็งแรงนะหุ่นเหมือนนักกีฬาก็ได้ เปิดสถานฟิตเนสดีมากนะเป็นผู้นำบริหารเอง เก่งแล้วก็บวกเฮงนะคะดำเนินชีวิต อยู่กับปัจจุบันกรรมนะได้ลาภ จากการที่ ตนเองนะคะ ได้เป็นผู้นำบริหารนะคะ องค์กรห้างร้านเนี่ยสำเร็จแต่ในเรื่องความรักนะคนโสด ก็ยังคงนะเก่งค่ะ ดำเนินชีวิตไปที่ การงานไว้ด้วยอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ฝันเป็นจริงก็คือในเรื่องของ การงานรวยมากและการเงิน มีคู่มิตรมากมาย ทางไกลค่ะการเดินทาง เกิดการ แข่งขันที่ตนเองสำเร็จนะคะ มีการแข่งขันกับเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันก็ ชนะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตนเองนะคะ ธุรกิจนี้ ก็ได้เริ่มต้นสำเร็จ อาหารการกินพร้อม เป็นผู้ใฝ่รู้เรียนรู้อันนี้อ่อนวัยกว่านะคะ เรียนรู้มีการศึกษาหลักสูตรคอร์สสั้นๆอ่ะจากเด็กน้อย ก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะคะ การเรียนรู้อันนี้เป็นเพื่อนนะเพื่อนทางไกลค่ะ ค้นพบตัวตนของตนเองแล้วนะการเงินที่ได้มา เป็นนักวิชาการค่ะ คนไกล เป็นมิตรที่ดี ปลีกวิเวกวังเวงวิเวกวิเวกบอกแล้วนะคะ ที่ดิ้นรนไขว่คว้า สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบเป็นนักวิชาการ เป็นมืออาชีพแล้วค่ะ อันนี้แตกฉานในงานเฉพาะด้าน กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปเขานี่ก็ เป็นคู่ค่ะคู่แต่ปางก่อนนะคนรักเก่าค่ะ เสาในเรือนเสา Wheel of Fortune เล็งไปที่ชาว กรกฎคนโสดนะมีรถมีหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมกงล้อหมุนเวียนเริ่มทำงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ผมลิขิตจัดให้ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำนะคะ รวยแล้วค่ะอันนี้มีเกณฑ์มีอสังหาริมทรัพย์รถสักคันบ้านสักหลังด้วยปัญญาความสามารถมีธุรกิจ work from home ธุรกิจเล็กๆของตนเองเป็นคนจริงจังนะคะ อันนี้วางแผน ในการใช้ความคิด ไม่มีใครรู้ทุกอย่างนะคะต้องเรียนรู้ไม่สิ้นสุดในโครงการระยะยาวได้ใช้สติปัญญา ความคิดมีพลังความคิดได้มาจาก แต่ปางก่อนนะคะ ทำมายาวนานแล้วค่ะสิ่งที่แลกเปลี่ยนมา ได้มาจาก พลังของความรู้และความคิดนะนำพลังต่อยอดไปอ่ะก็ลงตัวมีญาติมิตรคุ้นเคย มาสนับสนุนนะ นี่คนอ่อนวัยกว่าของชาว กรกฎนะคะ เพื่อนเก่าคนนี้ เออ บุคลิกเหมือนกันเลย เป็นนักต่อสู้ชีวิตนะคะ นะมีชื่อเสียงทั้งคู่เลยค่ะ เป็นคนไกลพี่น้องกันค่ะนะเป็นบุตรหลานบริวารร่วมการงานกันมาก่อน อันนี้ก็ได้รับ ยกย่องเป็นมืออาชีพค่ะทั้งคู่ แข็งแรงสุขภาพดีกำยำทั้ง ชายและหญิงคนไกลค่ะอันนี้คนต่างที่ต่างถิ่นมาเจอเจอกันนะคะ ได้ลาภเพื่อนเก่าได้ลาภจากทางไกลค่ะ เพื่อนเก่านี้อยู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มิตรภาพ อยู่หนทางไกล อังคารครูท่านทักไว้นะ การลงทุนเลือดลมนี้ได้ลาภนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้คนมวลชนนะคะ การเงิน ก็ได้มา ยศศักดิ์ตำแหน่งสติปัญญาดี กล้าหาญ กล้าเสี่ยงกล้าลองกล้าทำนะคะ ถูกโฉลกโชคเฉลาค่ะการเงินทั้งคู่ดีมาก ได้มาพบกับ มิตรภาพทางไกลที่ อบอุ่นนะคะได้ทำงาน สุขภาพค่ะ งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะเป็นนักเดินทางทั้งคู่ทั้งคู่ค่ะเคยร่วมงานงานกันนะคะจากการเดินทาง แนวโน้มให้กับ คนโสด ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคนโสดคนโสดนี้ก็ได้ฉลอง ความยินดีกับการเริ่มต้นนะก็มีการเงินใช้ไม่ขาดมือ พบ การเงินที่ได้มาจากการทำในสิ่งที่รักที่ถูกใจก็ขยันนะคะมีแต่รวยไม่จนนะคะ เชี่ยวชาญชำนาญ ในเรื่องของ การงานเฉพาะด้านงานทางช่างนะคะช่างศิลป์ รวยไม่ทนจนไม่นานกงล้อกำลังหมุนเวียนขึ้นไปนะคะเสาในเรือนเสา Wheel of Fortune นะหุ้นส่วนมั่นคง สนับสนุนก็ไปพบคู่นี่ก็ เป็นคู่แต่ปังก่อนะเป็นคนรักเก่าหมุนเวียนมาในรอบสามสิบปีเสาในเรือนเสาคู่ครองคนรักคู่ที่เข้มแข็งทั้งคู่มาเจอเจอกันค่ะ เสาในเรือนเสาเล็งไปที่ลัคนานะตนเองก็ เคยได้ร่วมงานเก่าแก่กันมาก่อนไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ กงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนเวียนแล้วนะคะ นี่อสังอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะจนหรือมีหรือไม่มีนะคะภายใต้พรหมลิขิตให้นี้นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำนะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ไม่ยุ่งวุ่นวายค่ะ กงล้อกงเกวียนหมุนต่อไปอ่าอันนี้ก็ตกหลุมรัก เห็นคนสวยคนหล่อได้ทำงานศิลปะ อ่าเอา โสดสันโดษยังขึ้นคานทั้งคู่เลยนะคะ ยังคง ดูแลพึ่งตนเองได้ค่ะทั้งคู่คิดเหมือนกันนะ อยู่โสดลำพังสันโดษก็อยู่ได้นะคะ เป็นคนเก่งค่ะให้คำแนะนำกับคนโสดค่ะ มุ่งไปที่การงานค่ะ อันนี้ตรงหลุมรัก บริหารการงาน ด้วย ความคิด ที่ รักและเอาใจใส่กับการงาน ศิลปะค่ะ คนรักเก่า เป็นเรื่องของกงล้อกงเกวียนนะลงมือทำภายใต้พรหมลิขิตลงมือเองแล้วค่ะ พรหมลิขิตอยู่ในกำมือ Discovery ค่ะค้นพบเส้นทางสายใหม่แล้วนะคะ ไม่หลงทาง Self Belief อย่าขาดศรัทธานะคะ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ New Beginning ค่ะ ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอ ชีวิตใหม่เริ่มต้น บริหารชีวิตตนเองได้กันทั้งคู่นะ ไปต่อกันที่ คนมีประเด็นนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ นะหญิงชายในฝันไม่มีค่ะบนโลกใบนี้นะเตรียมพร้อมกับโอกาสที่จะมาถึง นะ ทำการค้าค่ะ ติดต่อส่งออกค้าขายไกลๆคู่ค้า คู่ก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งอยู่หนทางไกลทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามค่ะ ดูแลการงานนี้ด้วยตนเองเลยอ่าก็เกี่ยวข้องกับบริวาร คนอ่อนวัยกว่านะคะ น่ารักค่ะ มีความสุข สุขยั่งยืนยงนะคะ ตกหลุมรัก ได้แต่งงานแล้วค่ะมีบุตรมาหนึ่ง ชอบทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามนะคะ งานนี้มีแต่ความมั่งคั่ง ยั่งยืนจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะ อ่าด้วยผลบุญธรรมกรรม ดีค่ะ ทำดีย่อมได้ดีค่ะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น สิ้นสุดการรอคอยค่ะ ก็การลงทุนนี้ได้ทำงาน ที่ ทำมายาวนานแล้วค่ะ งานศิลปะสืบทอดบรรพบุรุษมา การงานนะได้บริหารเองค่ะ ได้รับยกย่องว่า เป็นผู้มีวิชาความรู้ เป็นคนดีค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีครู ครูศิลปะนะคะเป็นมรดกสืบทอดมา อันนี้ก็ สิ่งที่ได้นั้นไม่ได้ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ก็จะได้ตามวันเวลานะ มาแก้ไขปัญหาในปัจจุบันชาติสำเร็จแล้ว อันนี้แต่งงานมาแล้วผิดหวังค่ะ อันนี้ก็ไปถูกใจกับคนอ่อนวัยกว่า ไปดูอีกฝ่ายนึงค่ะ คนอ่อนวัย โชคดีที่สุดกับการงานค่ะ มั่นคง โชคดีที่สุดกับความรักค่ะ ได้ทำงานที่รักค่ะ อีกฝ่ายนึงก็เขาอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เออ move on ไปข้างหน้าแล้วค่ะ แคล่วคล่องว่องไว ฝันเป็นจริง ไล่ล่าความฝัน ความฝันเป็นนามธรรมนะ ถ้าจะเป็นรูปธรรมต้องขยันอ่ะ แล้วแล้วก็สำเร็จนะ งานจินตนาการนี้เชี่ยวชาญ มีการเงินเข้ามาขยายผลงานเฉพาะด้านสำเร็จอ่ะ move on ไปข้างหน้า มีผู้คนใกล้ๆมาสนับสนุนนะคะ อันนี้ก็เดินทาง ติดต่อค้าขาย นำวิชาความรู้ มาต่อยอด คนเก่งนะคะ งานออนไลน์งานต่างประเทศนะ อันนี้คือเพื่อนทางไกลของชาว มีประเด็นนะคะ เฉลียวฉลาด มีความอดทนอดกลั้นสูงค่ะ ปรารถนาสิ่งใดอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ลงมือทำสำเร็จพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เฉลียวฉลาดทางการค้านะคะ การลงทุนเขาเนี่ยเลือดลมดีค่ะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ งานเกี่ยวข้องกับงานจินตนาการกว้างไกล ค้าขายส่งออกไปถึงต่างถิ่นต่างที่แดนไกล แล้วก็งานเกี่ยวข้องกับ สติปัญญาความรู้นะ มีบุญบารมีค่ะ สร้างสมบารมีต่อไป ปาฏิหาริย์จะปรากฏต้องลงมือทำ คราวนี้คนไกลค่ะ อันนี้ก็ได้ทำงาน สายหมู่นะคะ ค้าขายเจรจาคล่อง พูดคิดเป็นเงินเป็นทองนะคะ คนไกลค่ะ ได้ลาภผลจากผู้คนมาสนับสนุนการงานที่เขาทำด้วยการ ทำด้วยใจรักค่ะ คิดฝันและลงมือทำสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แนวโน้มให้กับ คนมีประเด็นค่ะ เข้าถึงลึกซึ้งผันแปรนะคะ เช่งค่ะ ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนค่ะนะย้ายคู่ย้ายบ้านย้ายงาน อันนี้ก็ เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศนะคะ ปรับตัวได้ก็รอดค่ะ นะ อันนี้ ไปพบรักที่ผิดหวังทางไกลนะพบคู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ เกินจะทนก็ไปแล้วนะคะ ชาวกรกฎไปแล้ว ไปกิ๊กคลิกกับใครนะ ตนเองค่ะ เออ คนทางไกลค่ะนะ ไปแล้วค่ะ ตนเองก็ บุญเก่านะคะงานสตรีนารีอุปถัมภ์อ่อนโยนนะคะ ก็ได้รับการอุปถัมภ์ การค้าก็ได้เป็นแพทย์พยาบาล เป็นหมอนะคะครูบาอาจารย์ที่ดีการค้านี้ก็มีหุ้นส่วนสนับสนุน พบรัก ก็ได้สอดส่องทางคอมพิวเตอร์นะคะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ โชคดีจากความขยันนี้ โอกาสก็ได้เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆของตนเองพบรักทางไกลค่ะ เป็นรักที่ มีอุปสรรคไกลกันไปแล้ว ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ได้แต่ รักทางไกลนะคะก็มุ่งไปที่การลงทุนธุรกิจ ฉลองความสำเร็จ กับสิ่งที่มีนะนะ เลือกรักที่อยู่ใกล้นะคะ ไกลไกลกันไปแล้วได้แต่ ส่องค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ Purpose ค่ะเป้าหมายจุดมุ่งหมาย สดใสค่ะ Comfort Zone มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สบายแล้วนะคะปรับตัวได้ก็เช้ง ชีวิตเปลี่ยนไปค่ะ Guidance มีแสงสว่างนำทางนะคะ เป็นเรื่องของผลบุญธรรมกรรมแต่งนะคะคู่ที่ปรารถนาจะร่วมใช้ชีวิต ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตค่ะทำความดีต่อไปค่ะ